พาท่านผู้ชมไปที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ายประจักษ์ศิลปาคม พันเอกจักรพงศ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นประธานในพิธี รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ไม้ผล จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริเพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกรและราษฎรได้มีพืชสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพทนทานต่อโรคและแมลงโดยได้ดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อสะสมเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆและพระราชทานแก่ราษฎรทั่วไป กรมทหารราบที่ สิบสาม จึงได้มีการประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริเพื่อขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ไม้ผลให้กับโครงการทหารพันธุ์ดีและโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันของหน่วยซึ่งนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆและแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปเป็นปัจจัยช่วยให้มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดจนสามารถเก็บสะสมเมล็ดเมล็ดพันธุ์สำรองสำหรับการเพาะปลูกและขยายพันธุ์ต่อไป
เรียนเชิญผู้ว่าการกรมทหารราบที่สามกล่าวสำนึกในพระมหากรุณา
พันเอกจักรพงศ์ โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมด้วย